งาน มันคือกระบวนการคิด อย่างเป็นระบบ นะครับ ฉะนั้นหลักการง่ายๆของ หลักๆเลยของวิทยาการคำนวณแล้วก็ออกแบบและเทคโนโลยีเนี่ยคือการ คิดแบบเป็นโครง งานนะครับ นอกจากการคิดแบบเป็นโครงงานแล้วนะครับ มันก็จะมีวิธีการคิดแบบเป็นโครงงานดังนี้เดี๋ยวจะไล่ไป ทีละลำดับนะครับ ก็จะมีการเก็บข้อมูลการเตรียมข้อมูล เพื่อ พร้อมกับการประมวลผลนะครับพร้อมที่จะเอาข้อมูลนั้นๆไปประมวลผลเราจะเก็บอะไรบ้าง เราจะเก็บส่วนไหนบ้างเพื่อให้มันครอบคลุมนะครับ จะได้ใช้ไปจนถึงจบปริญญาตรีเลยนะครับ นี่คือเป็นการถอดรูปแบบจากมหาวิทยาลัยลงมา ถัดมาการสำรวจนะครับ การสำรวจทำได้โดยการ ส่วนใหญ่จะเป็นการสุ่มนะครับสุ่ม ทำเป็นแบบสำรวจในรูปแบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นแบบสำรวจ ด้วยการสังเกตด้วยแบบฟอร์มเป็นเอกสารแบบฟอร์มอิเล็กทรอนิกส์นะครับเอาทฤษฎีบางทฤษฎีไปใช้กับบางกลุ่มคนไปใช้กับหลายกลุ่มคนนะครับ ลำดับที่5การทบทวนนะครับเอกสาร เป็นการรวบรวมข้อมูลที่เป็นเอกสารเป็นอ้างอิงนะครับ ข้อ6เป็นการสัมมโน การรวบรวมที่เรียกว่าค่อนข้างจะละเอียดนะครับเก็บข้อมูลมาค่อนข้างจะละเอียด สิ่งที่ต้องจำไม่ต้องจำรายละเอียดเยอะขนาดนั้นให้เรียนจำว่ามีกี่ข้อครับ มีกี่ข้อ
6
6 ข้อ 6 ข้อมีอะไรบ้าง ข้อมีอะไรบ้างครับ
การสัมภาษณ์
การสัมภาษณ์จำว่ากี่ข้อ อะไรบ้าง นะครับ ถัดมาการคิดเชิงระบบนะครับ การคิดเชิงระบบ หรือ System Thinking นะครับหมายถึงการคิดถึงสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่มองเป็นภาพรวมนะครับอย่างเช่นโรงเรียนตาคงวิทยาราชมังคลาภิเษก คิดเห็นอะไรมองเห็นอะไร มองเห็นอะไรบอกชื่อโรงเรียนมามองเห็นอะไรครับ มองเห็นว่ามันเป็นโรงเรียนโรงเรียนจะต้องมีครูมีผอ.มีนักเรียนใช่ไหมครับโครงงานโดยใช้กระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรม โครงงานที่มีจุดเน้นอื่นๆมาบูรณาการอย่างที่ครูเคยบอกถึงโครงงาน ทุกๆครั้งที่เราเสนอโครงงานนะครับครูจะพูดเสมอว่ามันได้แบบไหน นะครับมันคือโครงงานฉะนั้นตัวโครงงาน ที่ว่าเนี่ย ให้มองเชิง เป็นแนวคิดเป็นหลักการ ไม่จำเป็นว่าเราจะต้องสร้างอะไรสักอย่างขึ้นมา แต่มันคือการเอาหลายๆอย่าง มารวมกันแล้วก็ทำให้เป็นประโยชน์ดังนี้นะครับ ระยะแรกนะครับเลือกสถานการณ์ปัญหาที่น่าสนใจในปัจจุบัน แก๊ปเสนอโครงการอะไรนะตอนนั้น
เครื่อง คั้นน้ำครับน้ำผลไม้
เครื่องคั้นน้ำผลไม้เพราะว่า
เพราะว่าจะได้มีความสะดวกแค่แบบมันจะได้สะดวกกว่า
มันสะดวกกว่า
ครับ
มันง่ายกว่ามันเข้าถึงผู้บริโภคได้ง่ายกว่าซึ่งมันการคั้นน้ำผลไม้มันเกี่ยวอะไรกับเทคโนโลยี
ก็นำ อะไรนะ SP อะไร
ESP
ESP มาประยุกต์ใช้ครับ
นะครับมันเป็นการรวมศาสตร์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นการออกแบบทางไฟฟ้าใช่ไหม เราจะทำสิ่งนี้ขึ้นมาเพื่อให้มันได้อะไร นะครับ ระยะถัดมาคือระยะพัฒนาโครงงานนะครับ พอเราได้ปัญหาแล้วเราระบุปัญหารวบรวมข้อมูลไปตามหามาเลยเครื่องปั่น น้ำผลไม้เครื่องคั้นน้ำผลไม้มียี่ห้ออะไรบ้างไปนั่งเลือกมานะครับ มีอะไรนะลูกชิ้น มีเตา อบกี่ยี่ห้อไปเลือกมาที่มันเหมาะสมแล้วก็ใช้งานได้ เกิดประโยชน์ได้ไหม จำได้ไหมว่าเราต้องไปเลือกของให้เหมาะสมก่อนเลือกวัตถุดิบเลือกสิ่งต่างๆมาก่อน เราค่อยมาออกแบบว่า เราจะเอาสิ่งนี้มาประกอบกับสิ่งนี้เพื่อให้มันได้ มีใครม.6หรือเปล่าที่ทำ ขวดอะม.6ไหม ใช่ไหม อะไรนะตอนนั้นทำอะไรนะ รับซื้อขวดพลาสติกนะครับเครื่องซื้อขวดพลาสติกเนี่ยมันใช้องค์ประกอบหลายอย่าง เครื่องชั่งใช่ไหมครับ เครื่องชั่งวิธีการ แยกขวดการคำนวณเป็นเงินใช่ไหมครับ
หรือคอมพิวเตอร์
ข้อ17ระบบ คืออัลกอริทึม วิธีการไม่ใช่ระบบคือ กระบวนการวิธีการคืออัลกอริทึมและ แสดงผลออกเป็นหน้าสุดท้ายคือ เทคโนโลยี
ข้อสอง
ช้างนะช้าง
พวกเราไม่มีเวลาเยอะหรอก
ข้อ18หรือยัง
นั่นแหละข้อ16นั่นแหละข้อ16ไม่รู้อ่ะ
ไฮไลท์เลย
Process
Process ครับ
โลโลโล
อันนี้ก็เน้นมากเลย เพราะเชื่อว่ามันออกข้อสอบแน่นอน